สวัสดีค่ะ The Sun Tarot Journey พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เราจะมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2565 นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ไพ่ The Last Unicorn Tarot นะคะ ในการดูนะคะว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2565 นี้ก่อนสิ้นปี ขอไพ่ทั้งหมด 11 ใบนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่สำหรับสีม่วงน้ำเงินนะคะ เป็นไพ่ใหม่นะคะ Two of Cups พลังงานดีเลยนะคะ King of Swords โอ้สรุปได้ The Sun เลยเหรอเนี่ย ยอดเยี่ยมไม่ต้องดูแล้วมั้ง <laughs> โอเคนะคะสำหรับตัวคุณนะคะ ตัวคุณตอนนี้เหมือนกับมี connection ใหม่หรือว่ากำลังแลดู in love กับบางคนนะคะ ก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ move on ไปข้างหน้านะคะ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี รวมทั้งเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็อุปสรรคอะไรทั้งหลายเนี่ยกำลังเริ่มต้นผ่านพ้นไปนะคะ เอาล่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องการเงินการงานแล้วก็ ไม่นะเด่นเรื่องการเงินนะ การงานนะคะ การงานของคุณจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานอย่างหนักเลยต่อสู้งานอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อผลผลิตที่กำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ คุณมีความจำเป็นที่จะต้อง save หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่อง ความรู้สึกอะไรทำนองเนี้ยนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้อง save บางอย่าง เอ้ย หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อย่างที่กล่าวมา เพื่อที่จะให้หน้าที่การงานของคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และเกิดเป็นผลผลิตในเรื่องของการเงินนะคะ น่าจะเด่นไปทางเรื่องเงินมากกว่านะเนี่ย อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกอ่ะไพ่อยากบอกว่า หน้าที่การงานอาจจะ มีแบบว่า ความเหนื่อยล้า ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าผลสุดท้ายหน้าที่การงานของคุณจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นไปได้ด้วยดีและเหมือนกับว่าทุกอย่างจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานบทสรุปคือ The Sun นะคะ พลังงานบทสรุปคือ The Sun ก็คือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ นะคะ เดี๋ยวนะ สิ่งที่ต้องระวังนิดหน่อยนะคะ ก็คือการพูดคุยกันในที่ทำงานนะคะ ความที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ด้วยความเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะคะ อาจจะทำให้การสื่อสารของคุณเกิดปัญหาได้ต้องระวังในตรงนี้นะคะ มีอะไรที่จะต้องบอกอีกไหมเอ่ยอ่ะ ทุกอย่างโอเค มีสิ่งที่ต้องระวังเพียงเท่านั้นนะคะ ก็ The Sun Tarot Journey เป็นกำลังใจให้หวังว่าทุกคนจะพบเจอสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเดือนหน้าหรือเดือนไหนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ